สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเนาะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Project Polaro นั่นเองวู้ฮู้ก็เนาะเป็นเกมเกี่ยวกับโปเกมอนนั่นเองนะ แล้วเป็นคนที่ชอบโปเกมอนมากๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันดูนะว่า gameplay วิธีการเล่นเนี่ยมันจะเล่นยังไงนะ โอเค มีอยู่ สาม โหมดให้เลือกเนาะ มีโหมดนี้ normal และ randomizer เราจะเล่นแบบ normal นะ สร้าง new game ไปเลย แน่นอน โอเค Hello there welcome to the world of Project Pokemon สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Project Pokemon นะ โอเค ฉันชื่อ Oak but people call me the Pokemon Professor อ่า ฉันชื่อโอ๊กเนาะ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นศาสตราจารย์โปเกมอนเนาะ หลายๆคนเขาเรียกกันอย่างนั้น This world is inhabited by creatures called Pokemon โอโอเค บนโลกนี้เนาะก็ได้มีสิ่งมีชีวิตเนาะหลายชนิดที่เรียกว่าโปเกมอน For some people, Pokemon are pets. Others use them for fights. Myself, I study Pokemon as a profession. เออบางคนเนาะเขาจะเลี้ยงโปเกมอนไว้เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะเพื่อเอาไว้แบบต่อสู้นั่นเอง แต่ว่าตัวฉันเนี่ยไว้ศึกษาโปเกมอนเนาะแบบศึกษาน่ะ I'm not very forgetful, so I already know your name is ใจฟ้า ฉันก็ไม่ได้เป็นคนขี้หลงขี้ลืมอะไรขนาดนั้นนะ ฉันก็รู้นะว่าเธอชื่อใจฟ้านะ Come meet and talk with me in my lab to get your very first Pokemon มาหาฉันนะ แล้วก็มาคุยกับฉันหน่อย ฉันจะมอบเอ่อโปเกมอนให้เนาะตัวแรก Your very own Pokemon adventure is about to unfold. A world of dreams and adventures with Pokemon awaits. โปเกมอนของเราเนาะก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมการผจญภัยแล้วเนาะ โลกที่โปเกมอนกำลังรออยู่นั่นเอง รอเกี่ยวกับการผจญภัยนั่นเองนะ โอ๊ก Prepare to begin your Pokemon journey เตรียมผจญภัยไปกับโปเกมอนได้เลยนะ นี่คือจุดเริ่มต้น Gary, about time you come here. อ่าฮะ Now ใจฟ้า pick your first Pokemon ให้เราเลือกโปเกมอนตัวแรกนะ No fair, Grams. What about me? ไม่แฟร์เลยนี่ แล้วฉันล่ะอ้าว Be patient, Gary. You can pick one too. อ่าสุภาพหน่อย Gary ฉันก็ให้นายเลือกเหมือนกันนั่นแหละ ได้ โอเคนะทุกคน อ้าว
One eternity later.
โอเคนะทุกคน ตอนนี้ภาพก็ได้โหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาเริ่มดูที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกเนาะ ฟุชิงิทาเนะธาตุพืชนั่นเอง ตัวที่สองฮิโตคังเงะธาตุไฟ และตัวที่สามนะ เซนิกาเมะ เป็นธาตุน้ำนั่นเอง ตัวละครสามตัวนี้เนาะ ใครเห็นก็ต้องแบบอ๋อกันทุกคนแหละ เพราะว่าสามตัวนี้คือเห็นบ่อยมากเลยนะ ในโปเกมอน โอเค ตัวต่อไป ชิโคริต้าเจ้าตัวนี้คือน่ารักมากๆนะทุกคน ตัวที่สองนี่ฮิโนฮาราชิหรือเปล่านะ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค ตัวที่สามนะธาตุน้ำจะวานิโนโกะหรือเปล่าในชื่อญี่ปุ่นอ่ะ อันนี้จำไม่ค่อยได้จริงๆ ถ้าเออไม่ใช่ไงก็สามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะ ตัวต่อไปเลย ตัวนี้ชื่อว่าคิโมริเนาะ เป็นเหมือนแบบกิ้งก่านั่นเอง ส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือรูปมันไม่ขึ้นเนาะ มันรอนานก็ยังไม่ขึ้นเนาะ มันคืออาชาโม เจ้านกไฟนั่นเองนะ ตัวกระจิตริดน่ารักน่ารักเนาะ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ขึ้นให้ดูก็ได้ และตัวที่สามก็จะเป็นมิซุโกโร่ เป็นท่าน้ำนั่นเอง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยนะ เพราะว่าภาพมันไม่ขึ้นเนาะ ตัวที่ เอ่อ ตัวที่ท่าไหนแล้ววะเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> อันนี้คือธาตุพืชเนาะ นาเอเติล นาเอเติลเจ้าเต่าน้อยเนาะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้มันคือฮิโคซารุ ใช่ไหม เป็นลิงไฟเนาะ คือถ้าเป็นร่างพัฒนาคือจะเท่มากๆเลยนะ และนี่เจ้านกน้อยโพจมะ สุดน่ารักนั่นเอง เจ้าตัวนี้คือสำคัญมากเหมือนกันเนาะ น่ารักมากๆ โอเค ตัวนี้ก็ซื้ออาชาเนาะ เป็นธาตุพื้นนั่นเอง ส่วนเจ้าหมูน้อยสุดน่ารักตัวนี้ก็คือภูคาบูนั่นเองนะ ดูสิ น่ารักแสนซนไหมล่ะแก แล้วก็ตัวนี้เนาะ มิจูมารุเจ้านากน้อย ตัวนี้คือก็เห็นได้ในโปเกมอนแบบภาคใหม่นะ อันนี้คือน่ารักมาก บอกเลย อันนี้ก็คืออยากจะเลือกอยู่นะ แต่ก็เออ มันมีตัวที่เท่กว่านี้นะทุกคน นี่เลย ฮาริมารอนนะ เป็นเจ้าตัวนี้นะ น่ารักมาก แล้วก็ฟอกโก เจ้าจิ้งจอกน้อยธาตุไฟนั่นเอง ไอ้ตัวนี้ก็คือชอบมากเหมือนกันนะ เท่มากเนาะ นี่น่ารักแสนซน นี่ก็คือเจ้ากบน้อยเคโรมัตสึธาตุน้ำนั่นเองนะ นี่สุดเท่ อันนี้ยังไม่หมดนะทุกคนตัวละครเยอะมาก อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่าโมกุโระป่ะ โมกุโร อืม เป็นเจ้านกฮูกอ่ะ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยเนาะ ใครรู้ก็สามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย และนี่ก็คือ Little ในชื่อภาษาอังกฤษหรือว่า เนียบี้นะ เป็นเจ้าแมวธาตุไฟนั่นเอง คือบอกเลยถ้าร่างพัฒนาสูงสุดนี่โคตรเท่เลยนะทุกคน นี่คือเราจะมาเลือกตัวนี้กันนั่นเอง แต่เราพาไปดูตัวละครให้ครบก่อนดีกว่าเนาะ และนี่ก็คืออาชิมาริ เจ้าแมวน้ำเนาะใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นแมวน้ำเนาะ ปอปิโล ปอปอปิโยในชื่ออังกฤษ โอ้ ชื่ออ่านยากจังวะ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วก็ว่าได้เนาะ อันนี้ชื่อว่า เอ่อ ซารุโนริหรือเปล่า ซารุโนริ เจ้าลิงน้อย ธาตุพืชนั่นเองนะ ดูดูดูน่ารักไหม นี่ก็คือเจ้าสกอบันนี่เนาะในชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าฮิบานีนั่นเอง นี่กระต่ายน้อยแสนโซนี่ก็ชอบนะ น่ารักมากจริงๆ แล้วตัวสุดท้ายคือเมซอน ใช่ไหม เมซอน เมซอนนะ ในชื่อญี่ปุ่นนั่นเองนะ เป็นเจ้ากิ้งก่าธาตุน้ำนั่นเอง เฮเราจะไปเลือกเจ้าเนบี้นั่นเอง นี่นี่นี่ โอเค ว้าว Return I choose quarter โอเค เราเลือกเดบี้ส่วนเอ่อแกรี่ก็เลือกซินิกามีนะ ฟึบ I'm better than you อ่ะแล้ว Nope get ready to lose เตรียมตัวแพ้ได้เลย มาเรามาแข่งกัน Trainer Gary อ่า เรียบร้อย ไปเลย Try switch back run เราจะหนีทำไมล่ะ ต่อสู้สิ ท่า Ember ไปเลย อืม เป็นไงล่ะ แต่ที่จริง ถ้าน้ำมันทำ damage เรารุนแรงอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ ใช้ยังไม่ได้ นี่เลย เรียบร้อย เราแพ้ธาตุน้ำแล้วเนี่ย เลือดเราจะลดเยอะไหม อ้าว อือใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว รอบเดียวแตกแน่ รอบสุดท้าย เรียบร้อย สวย ขออนุญาตปิดเสียงก่อน <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เรียบร้อย ตอนนี้ตัวเนบี้เราเลเวลหกแล้ว เรียบร้อย ฟึบฟึบโอเค ไออ่า lucky one โอ๊กเนาะบอกว่า that was an amazing battle both of you have potential เนาะก็เอ่อการ battle เมื่อกี้คือมันมหัศจรรย์มากนะทั้งคู่เนี่ย มีศักยภาพเนาะในการ battle นั่นเองนะ Anyway, Jayfa, can you do me a favor? I ordered a special parcel. โอเคนะ อย่างไรก็ตามนะใจฟ้า can you do me a favor อ่าสิ่งโปรดปรานอะไรสักอย่างนะ ฉันได้สั่งซื้อสั่งอะไรแบบพัสดุพิเศษมาอะไรอย่างนี้ It arrived today at the Pokemart at Viridian City. มันก็มาส่งที่โปเกมอนเนาะที่เมือง Viridian เอง I will give you something if you deliver this to me. ฉันจะให้เนาะ เอ่อ ถ้าสมมติเอาอันนี้ไปส่งให้ฉันนะสำหรับโอนะ And here have three Pokeballs เอาสามโปเกบอลไป In a real Pokemon battle, you can go into your bag and go to the Pokeball tab. Uh-huh. Afterwards, you can use the Pokeball on the real Pokemon. You should lower the H P of the Pokemon and inflict it with a stat. Those increase the chance of catching it. โอเคได้ โอเค นี่แปลกไปไหมตอนแรกเราเป็นโลหังนะ ตอนนี้เราได้กลายร่างมาเป็นโจรูโนโจบาน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ฮ่อเป็นไง สุดเท่ไหมล่ะทุกคน แต่หน้ามันดูไม่ค่อยเข้าเลยนะ แต่สุดยอดจริงๆดูดู นี่ช่วงนี้ติดโจโจ้เนาะ กลับไปดูซ้ำหลายรอบมากแก โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ อ่า hide player ก่อนมันเกะกะ นี่ อันนี้เราได้แล้ว โอ้ เนี่ยขอดูหน่อยนะทำอะไรได้บ้าง กด shift วิ่ง กระโดดกระโดดไม่ได้แฮะ อ่านี่บ่อน้ำพุ คุยได้เปล่าอ๋ออ๋อ Hello and welcome to Kanto very own taxi service อ่าแท็กซี่บริการแท็กซี่แฮะ We can teleport you to cities where you have obtained a gym badge อ้าวเราต้องมีเอ่อ badge gym ก่อน แท็กซี่ Viridian City ก็นี่มัน Viridian City วะ เอ๊ะ หรือว่า teleport เรา teleport ได้ดีกว่าเราต้อง teleport คนนี้ เออเออเออเดี๋ยวคุยกันให้หมดก่อน Security is astounding อ่ะเข้าไปในบ้านคนอื่นได้ปะวะ เฮ้ย ได้ เฮ้ย เคยูเคยูสำรวจก่อนทุกคน ยังไม่ต้องรีบนะ อุ้ยอะไรวะน่ะ ผู้หญิง Mom เอาแม่เรานี่หว่า You pick out such a cute Pokemon. If you ever need a place to rest, you're always welcome here. ถ้าต้องการที่พักผ่อนก็มาที่บ้านนี่แหละ Talk to me again if you need to heal up your Pokemon. อ่าเรามาที่นี่ก็สามารถมา heal โปเกมอนได้หรือเปล่านะ โอเค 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 เดี๋ยวเราจะ warp ไปที่ Viridian City กันเลยดีกว่าป่ะ ใช้บริการแท็กซี่เรามาถึงเมือง Viridian แล้วนะ นี่เลย คุยกับไอ้เจ้านี่ดิ Welcome to the Pokemart. How may I You are here for Oak's parcel? พัสดุของ Oak เหรอ Take what you want then. You snatch the parcel from the clerk. เขาชื่อ clerk เหรอ โอเคเราต้องส่งพัสดุอันนี้คือที่ heal โปเกมอนใช่ไหม Poke Center Do you want me to heal your Pokemon? ยังไม่ได้ต่อสู้เลย Really but ยัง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 กูยังไม่ทำอะไรเลยอ่าเราลองมาทางนี้ดูสิหืม This is a pretty nice flower. มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน โอเค โอเค เรากดวิ่งไปเลย เราคุยสองคนนี้มาทำอะไรกันวะเนี่ย ทำสัญญาเหรอ Hello, today we are celebrating one thousand active players on our game Project Polaro. If you are a champion, you can get a free Ultra Sprint, which can be used at the Roulette Guy. Oh, you have to defeat a champion Gary first. Come to me after you are the new champion. โอเค เดี๋ยวเราคุยกับไอ้เจ้านี่ดีกว่า มา Viridian City is surrounded by three roads. อือฮึ Route twenty-two leads to the Indigo Plateau, but where the champion resides resides อ่านยากอ่านเย็นจริงนะ โอเค โอเค โปเกมอนนี่ไงโดนท้าแล้วไม่ได้ give me this Pokemon โดนท้าแล้ว Albert Youngster Albert โอ้โห ชื่อนะ ไปเลย เดี๋ยวนะไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะเนี่ย นั่นแหละ อืม ชิปแบง โอ้ my god สู้ไม่ได้วะทุกคน ลองใช้ท่านี้ดูสิ เออลดเลือดอยู่ ต่อสู้ไปให้ตาย นั่นแหละสวย เรียบร้อยท่าแรก เจะโอเค ได้หนึ่งร้อยหกสิบ อี เอ็กซ์ พี อ่ะฮะ เรียบร้อยเลเวลเจ็ดได้เรียบร้อยแล้ว เอ้ยเอ้ยโย เรียบร้อยเลเวลแปด อันนี้คือภาพเพิ่งขึ้นเหรอเนี่ย โอเค you gave อ่าได้ห้าร้อยเหรียญมานะ ชนะ โอเค เรามีโปเกมอนแถวนี้ไหมเอ่ย เรียบร้อยเจอ เออ ตัวอะไรวะเนี่ย มันดูไม่ค่อยน่าสนใจเลยว่ะตัวนี้ บูดิว บูดิว ไม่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  มันจะเก็บโปเกมอนไว้ จับตัวเท่ๆ โอ้โห เฮ้ย สกิตตี้ นี่ตัวนี้น่ารักว่ะมันชื่ออะไรวะลืมไปแล้ว เราจะ โว้โว้โว้เราจะต้องห้ามให้มันตายแล้วเนี่ย ไม่นะ ตายเลย โอเค โอ้ my god ตายเลยอ่ะ โอ้ my gosh ไม่นะ Youngster Jason โอ้โหราทาทา โอเคมา สู้อาการ ก็จะตายแล้ว ต่อสู้ไม่ได้ละสิ นี่เรียบร้อย ตายไปซะ เรียบร้อยทุกคน มา ตัวนี้คือใคร I'm looking for a Pikachu. You can find it in any patch of grass. ไอ้ตามหาปิกาจูอยู่นะ เราวันมา You can rebattle all trainers by leaving the game. อืมทำการต่อสู้ใหม่ได้โดยการออกจากเกมนั่นเองนะ ตัวอะไรวะเนี่ย Hey, do you want to buy more Pokemon? แน่นอน I got a great deal for you. If you are interested, talk to me again. เฮ้ย น่าสนว่ะ กูจะออกไหนเนี่ย อืม โอเค ไม่เอาละ โอ้ ไม่ต้องมาคุยกับกู นี่มันธุรกิจไงแล้วก็มานี้แล้ว คุยเลย Thanks for delivering my parcel ขอบคุณที่เข้าไปส่งพัสดุให้นะ I used to give Pokédex out to people, but they are as common as cell phones nowadays. I know you can have these Pokeballs. เอาไปเลย ได้ห้าโปเกบอลมา I will be on Route twenty-two. Come if you're there. ถ้านายกล้านะ เอาไปดิ เอาดิ มาดิ โอเคนะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Project Polaro นั่นเองก็เป็นเกมแนวโปเกมอนนั่นเองเนาะที่อยู่ใน Roblox ก็ที่จริงเขาได้เคยสร้างมาแล้วครั้งหนึ่งแต่น่าจะปิดตัวหรือเปล่านะ แล้วก็กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งเป็นโปรเจกต์ วี สอง นั่นเองเนาะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ